สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาดูวิธีประกบคอเสื้อเดรสตัวนี้กันค่ะแม่ รอบนี้ดาจะใช้ผ้าแค่ครึ่งตัวนะคะ ไม่ใช่ครึ่งตัวสิแม่ครึ่งคอเนาะ <laughs> เพราะว่าผ้ามันหนาไงแม่เราจะไปใส่ทั้งตัวก็ไม่ไหวนะ มันจะไม่สบายตัว อย่าลืมนะแม่นะว่าตะเข็บตรงคอน่ะ เราต้องปัดซ้ายกับปัดขวาไม่ให้มันชนกันนะคะ ถ้ามันชนกันมันจะหนาเกินไปแล้วเราจะใส่ไม่สบายตัวนะแม่นะ โอเคนะคะ ที่เหลือก็ทำตามคอได้เลยค่ะ ถึงช่วงสำคัญดาจะเน้นให้นะแม่นะ <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมขีบค่ะแม่ ไม่ขีบไม่ได้นะจ๊ะ มันล้างจ้า พอเราขีบตัวนี้เสร็จเราจะใช้จักรเย็บนะคะ ทับฝั่งซับนะคะ มีความจำเป็นค่ะแม่ แล้วก็ดึงผ้าให้ตึงมือนะคะ เวลาเราทับตรงคอ มันจะได้ไม่มีปัญหาผ้ากองเนาะ ใกล้แล้วค่ะแม่ ใจเย็นๆค่ะ ดาไม่ได้สปีดวีโอนะคะ ต้องการให้เห็นแบบเต็มๆ ทีนี้เราจะมาเก็บด้านข้างนะคะแม่ ด้านข้างตรงแขน แขนซ้ายกับแขนขวานะคะ คือเราต้องล็อกไว้ ถ้าไม่ล็อกไม่ได้เลยนะ เวลาเราไปใช้จักรโค้งอ่ะ เก็บวงแขนอ่ะ มันจะมีปัญหาค่ะแม่ แขนมันจะไม่เท่ากัน อย่าลืมตรงหัวไหล่ด้วยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ โชว์นิดนึงค่ะแม่ ก็สวยอยู่นะ ดาว่านะ ไปลองทำกันดูนะแม่นะ ไปผลิตขายกันดู หรือว่าจะไปใช้ในแบรนด์ของตัวเองก็ได้ แล้วแต่เลยค่ะ ไปจัดได้เลย เดี๋ยวเราจะมาเก็บกลางคอนิดนึงเนาะ เพราะว่าช่วงแขนเราล็อกไปแล้วใช่ไหม มันยังเหลือตรงกลางคอเนี่ยยังไม่ได้ล็อกก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ให้มันอยู่ใต้ผ้าแล้วก็ล็อกมันไว้ มันจะได้แบบว่าไม่อ้าขึ้นเนาะเวลาเราใส่ แต่ช่วงหลังก็ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเราจะใส่ซิปตรงซับหลังอยู่แล้ว มันก็ล็อกอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นค่ะ เจอกันวีโอหน้านะแม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วย